สวัสดีครับ พบกับทาง ช่องแฮกนะครับ ช่องช่างแฮกนะครับ นี่ก็ เป็นการทำรถนะ นี่ RC วันนี้จะมาเปลี่ยน ใบไฟเบอร์นะครับ แผ่นหรีดใบไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นหรีดเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ มีการรั่วนะครับ สตาร์ทติดยากในระดับหนึ่ง นะครับ อันนี้ผมยังจะไม่เปิดตัวนี้นะ เปิดช่องใบหรีดนะครับ ก็คือ จะเอาไว้ขี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอทดลองก่อนนะครับ เพราะว่า ก็ เอาตรงๆก็คือ เครื่อง ตัวเครื่องก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ พอดี คันนี้ต้องเอา เขาเรียกว่าไง ตรงนะครับ อันนี้ต้องเอาไปเขาเรียกว่า ไปคว้านนะ ไปคว้านลูกใหม่นะครับ RC ก็ทำง่ายนะครับ ถอดง่าย อันนี้ ตัวนี้ใช้เป็น คาบูแดกนะครับ ก็ จะตัดปัญหาเรื่องคาบูรวน คาบูเดิมนะครับ ก็ ดูจาก ที่ผมดูก็คือปิดสนิทนะครับ นะ เดี๋ยว คอยติดตามตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ต้องเปิดคอหรีดตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มัน มีความ smooth มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวหลังจาก ทำตรงนี้เสร็จประกอบเสร็จ เดี๋ยวเรา ทำเป็นอีก EP หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมา ติดตามดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม